Happy birthday
ยัง
เอ๊
มานี่มานี่
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะสวย
สวยยายสวย
เสียงหวานๆคือได้กิน
มานอน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my son. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my son. Happy birthday
นักดักนักดัก เก่งมาก พวกเราชาวช้างเป็นห่วงค่ะ อันนี้คือฉากสุดท้าย เริ่มตัว นางงามเขาก็ต้องย่างกันสิตัว
หมุนโชว์ FC หน่อยหมุนก่อน หมุนหมุนเอาขาด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วยสองท่ารวมกันครับ
ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น กราบกราบสวยๆกราบลงกราบลง ให้หล่าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อบัดนี้มาหอด
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my
หมอหลังเก่านะคะ โอ้ยขาไปนี่จวดจ้าดจวดจ้าด
เป็นหยังเป็นเพราะสาเหตุหยัง ก็ถ้าแม่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ
ไอ้หอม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 บ่หอมบ่หอมบ่ ไอ้ขาเอานอนลงดีๆบัดนี้นอนลง นั่นละ อยากหมุนขาเขา ยับมาหมุนขา ขาพ่อกะหักตัว ขี้อ่อนเลยนี่พูดอะ ได้เล่นแล้วก็ม่วนสันตัวบัดนี้จึงจึงตึงตึงจึงตึงจึงอะตึงตึงจึงเจ้าตึงจึงอะตึงตึงจึงตึงจึงตึงตึงจึงตึงจึงอะตึงตึงบัดนี้
ไปฟองไหนเนาะไม่เนาะ
ปะเหยียดเต็ม เอาปะเหยียดเต็ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my son. Happy birthday to you.
บนสูงบนสูง เอานี่ ปี
Happy birthday to you.
ปีสูงปี
Happy birthday to you.
ต้นถือหอดนอ
Happy birthday, dear my son. Happy birthday to you.
ความน่ารักนะคะ ของพี่ปีกับน้องใบข้าวนะคะ เลี้ยงน้องแทนแม่ วันนี้แม่สบายเลย หนูเลี้ยงน้องเอง
Happy birthday to
หมาหมูตัวนี้ หกโตพุ่นเนาะกับพ่อหมูเนาะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
บังงึดไผเล่นต่อ
Birthday, dear my son. Happy birthday to you.
พี่บัวย่านหลายโตพูด
Happy birthday to you. Happy birthday to
เฮ้ยสาวปีก็ได้
ไปนะคุณยายเลย
ไม่ได้ออกงานโดน
พบกันอีกแล้วนะคะกับเราช่องพังปีใหม่ค่ะ